สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ต้มยำทำครัว Channel นะคะ สำหรับวันนี้เรามีเมนูนัวๆแซ่บๆยั่วๆ นั่นก็คือ ต้มแซ่บเอ็นแก้วนะคะ สำหรับเมนูนี้จะทานกับข้าวสวย หรือจะทานเป็นกับแกล้มก็อร่อยมากๆเลยค่ะ กำลังจะแจกสูตรแล้วนะคะ เตรียมกระดาษปากกามาจดสูตรเลยนะคะ ค่ะ เราก็เริ่มต้นกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งน้ำก่อนนะคะ น้ำเดือดเราก็ใส่หัวหอมแดงทุบเลยค่ะ แล้วใส่ตะไคร้หั่นเฉลียงค่ะ ให้น้ำเดือดอีกครั้ง แล้วใส่ตัวเอ็นแก้วลงไปเลยค่ะ เราจะเพิ่มรสชาติด้วยผงปรุงรสค่ะ ระหว่างนั้นเราก็ช้อนฟองออกนะคะ เพื่อจะให้น้ำซุปของเราใสนะคะ จากนั้นเราก็ใส่พริกป่นเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เห็ดค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็บีบมะนาวค่ะ โรยด้วยพริกแห้งค่ะ สุดท้ายด้วยผักชีฝรั่งค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ต้มแซ่บที่มีรสชาติจัดจ้านแล้วนะคะ ค่ะ ต้มแซ่บของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ จะทานเป็นกับแกล้มหรือจะทานกับข้าวสวย ก็อร่อยไม่ต่างกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ขั้นตอนไม่ยากอะไรเลย อย่าลืมเอาไปลองทำกันนะคะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับแม่ครัวด้วยนะคะ และเป็นการไม่พลาดที่จะได้ชมกับเมนูใหม่ๆ ซึ่งเราจะอัปเดตกันเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ